มีเค้กสวยๆมาโชว์กันอีกแล้วนะครับ เค้กก้อนนี้นะครับทำให้ลูกค้าเป็นท่านผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ ก็ท่านผู้ชายก็ต้องคู่กับสาวๆนะครับนี่ก็จัดให้นะครับ สาวๆสองคนเลยนะครับ ใส่บิกินี่คนหนึ่งใส่ผ้าเช็ดตัวคนหนึ่ง <laughs> โอ้โหไม่รู้ไปทำอะไรกันนะครับโอเคเอาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีผู้หญิงน้องนั่งสองคนนะครับ เราเพิ่มม้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็บนตัวเค้กเนี่ยสามารถพิมพ์เป็นรูปอะไรที่ต้องการได้นะครับ เพิ่มรูปของวันเกิดแล้วเพิ่มไพ่นะครับแต่ทางจะช็อกแล้วเพิ่มไพ่ตองให้เลยครับ เรียงไปเลยนะครับอื้อหือสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นอย่างที่ลูกค้าอยากได้นะครับ จะเป็นขวดอะไรก็ตามนะครับ เราทำให้ได้นะครับ มีลูกตงลูกเต๋ากองเงินกองทองทุกอย่างบนเค้กเนี่ยสามารถทานได้นะครับ ที่ Cake n' Baker เราใช้เป็นน้ำตาลฟองดองอย่างดีนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปทานได้ทั้งทุกส่วนเลยนะครับ ส่วนตัวที่เราพิมพ์เนี่ยก็ทำจากกระดาษที่เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ออกมาก็จะเป็นเค้กที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ